ดาบสอนเป็นดาบตำรวจที่รวยที่สุดในประเทศไทยรวยขนาดว่ามีเงินเกือบพันล้านเป็นคนเคลียร์รับเรื่องราวต่างๆเป็นตัวคัดเอาท์ค่าคอม 20% พูดง่ายๆว่าถ้าตัวเองตัด 20% แล้วยังรวยขนาดนี้แล้วแม่งส่งให้นายเนี่ย 80% เนี่ยจะรวยขนาดไหน คุณไม่ต้องถามไล่ประวัติผมคุณไปถามจากตำรวจด้วยกันเองแล้วกันเรารู้จักดาบสอนไหม คือหน้าเสื่อ ดาบสอนเป็นดาบตำรวจที่รวยที่สุดในประเทศไทยรวยขนาดไหน รวยขนาดว่ามีเงินเกือบพันล้าน ดาบสอน มีรถเอาผาด3คันคันละสีและมีรีสอร์ท5ที่ ดาบตำรวจที่เป็นคนรับหน้าเสื่อ เป็นคนเคลียร์รับเรื่องราวต่างๆเป็นตัวคัดเอาท์ ซึ่งโดยตามธรรมเนียมจะถูกตัดค่าคอม 20% พูดง่ายๆว่าถ้าตัวเองตัด 20% แล้วยังรวยขนาดนี้แล้วแม่งส่งให้นายเนี่ย 80% เนี่ยจะรวยขนาดไหน
ดาบสอนเป็นลูกน้อง
ดาบสอนถ้าคุณอยู่ในวงการเขาร้องอ๋อกันเพราะเป็นดาบตำรวจคนเดียวที่รวยที่สุดในประเทศไทย คุณไม่ต้องถามไล่ประวัติผมคุณไปถามจากตำรวจด้วยกันเองแล้วกันเรารู้จักดาบสอนไหม
มันจะเชื่อมโยงไปถึงนายพลจอจานคนนี้ไหม
อ้าว นั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำการบ้านมั่งสิ คุณต้องทำการบ้านมั่ง คุณควรที่จะไปขุดคุยคุณเป็นสื่อรุ่นใหม่แล้วถ้าคุณมาถามจากผมอ่ะ ผมก็ซัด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 ไปและสิ่งที่ผมซัดอะคุณจะเชื่อผมเหรอ ถูกไหมครับคุณก็ต้องไปถามสิครับเอ้ยจริงไหมดาบสอนให้มันเชื่อมโยงกันยังไงให้ใครเป็นใครคุณทำการบ้านครับไม่ใช่หน้าที่ผมแล้ว ผมมีหน้าที่พูดให้คุณเห็น ในสิ่งที่ผมมั่นใจ และผมก็บอกแล้วว่าผมไม่รับเคลียร์ ผมไม่รับเคลียร์เพราะผู้ใหญ่ก็สั่งผมแล้ว ถ้าผมเคลียร์ ผมก็ไม่สามารถยืนอยู่ตรงนี้คุยกับคุณได้ถึงผมรับคุณ นี่คุณที่คุณกดเนี่ยคุณก็รู้ ถ้าผมรับแกก็รู้ถ้าผมรับสุวรรณก็รู้ถ้าผมรับปาดก็รู้ไอ้นี่เงียบไปเลยเห็นไหม เคลียร์แล้วล่ะสิ ก็ผมบอกไงสุดทางที่ไหนก็สุดที่นั่น ไปที่เจเลผมก็พูดก็แล้วแต่เจเลสิครับหน้าที่เจเลหาเงินเดือนก็กินของผมเฮ้ยผมทำงานคนเดียวได้ยังไง
นายพลจอจานไปเชื่อมโยงกับสารวัตรสัวมากน้อยแค่ไหน
คือทั้งกระบวนการเนี่ยเชื่อมโยงกัน เพราะอะไรครับ เพราะไม่มีใครสามารถทำคนเดียวได้คุณรู้ไหมว่า นายซัวเนี่ยส่ง IG ต่ออะไรวะ ผมจะบอกให้นะ คือทุกๆคนเนี่ยผมจะดูเนี่ยนะ ดูประวัติ ผมจะดูประวัติ สิ่งที่ผมดูมันจะสะท้อนถึงอะไร ผมดูเขาอย่างเล่นผมเล่นตู้ห่าวเนี่ยผมดู ผมติดตามตู้ห่าวผมเฝ้าดูอุปนิสัยผมซึมไปเหมือนกับว่า ผมเป็นเพื่อนสนิทมันเลยทั้งที่ผมไม่เคยเจอ ในซัวเนี่ย ผมไม่เคยเจอหน้ามันแม้แต่ครั้งเดียว จริงอยู่ว่ามันเรียนโรงเรียนเก่า ที่สามพราน และลูกผมก็เคยเรียน
แล้วจริงไหมที่บอกว่าลูกคุณชูวิทย์ไปร่วมลงทุนกับสารวัตรสัว
เฮ้ยลูกผมมันไปลงทุนกับมันเรื่องอะไร
มีข่าวลือ
โคตรพ่อโคตรแม่งมันถ้ากูลงทุนจริงขอให้กูเจ๊งทั้งชาติ พอใจไหม โคตรพ่อโคตรแม่งถ้ากูลงทุนนะแม้แต่บาทเดียวก็ขอให้กูเจ๊งขอให้กูไม่ได้ผุดได้เกิดขอให้บ้านกูครอบครัวกูชิบหายวายวอด เขียนได้เลย คือตอนนี้ผมระวังตัวผมรู้ณวันนี้ผมอยู่ในสปอตไลท์และคนทุกคนเล่นจะจ้องผม ไม่ใช่ผมไม่รู้ตัว ผมอยู่ในวงการแฉที่มานาน คนมาเคลียร์คนมาใส่ร้ายผมคนมาบอกว่าไอ้ชูวิทย์มีหุ้นไอ้ชูวิทย์ทะเลาะกับไอ้ตู้ห่าวชูวิทย์ไอ้นั่นไอ้นี่การชูวิทย์มีเรื่องกับกำพลชูวิทย์มีนู่นมีนี่ผมจะบอกคุณให้ผมอยู่ในกระบวนการนี้นานเกินไปนานจนผมรู้เหมือนอ่านลายมือผมเอง ไอ้นี่คือไอ้ซัว อ่ะผมถามมันหน่อย เนี่ย นี่ อ่ะนี่คือ IG ล่าสุด ที่ซัวมันลง
ที่ตุรกีใช่ไหม
และเดี๋ยวก่อนแล้วก็ แคปชั่นไว้ว่า ขอบคุณมาก สำหรับการทำโฆษณาฟรีให้ free marketing ทำโฆษณาฟรีให้หมายความมันเยาะเย้ยตำรวจมันเยาะเย้ยสังคมว่าขอบคุณมากที่มึงทำให้กูดังขึ้นขอบคุณมากกับการโฆษณาฟรีนะ please keep continue โปรดทำต่อไปเถอะ นี่คือสิ่งที่ นี่คือสิ่งที่ให้เห็นว่าอันนี้คุณก็ต้องติดตาม IG ใช่ไหมแต่มันเป็น IG ที่ private คุณตามไม่ถึงแต่ผมมีวิธี นะครับ อ่ะอันนี้ก็อีกอันหนึ่ง นะนี่ก็อีกรูปหนึ่งเนี่ยรูปหนึ่งถ้าคุณจะเอา ผมก็จะส่งให้
นิ่งๆหน่อยพี่
เขาเพิ่งลง
พี่หันมานิ่งๆหน่อย
ย้อนกลับมาที่ก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์
เดี๋ยวผมอ่านข้อความเขาก่อน
ย้อนมาที่คำถาม
แป๊บหนึ่งสุวรรณ คืออย่างนี้ เดี๋ยวผมพูดให้นิดหนึ่ง คุณจะได้รู้ว่าซัวเขาทำอะไร คือระบบคาสิโนเก่าเนี่ย ต้องเข้าใจใครเคยไปที่คาสิโนที่ถูกต้องบ้าง คุณจะไม่รู้ว่าตัวที่กำไรที่สุดของคาสิโนที่คุณเข้าไปเนี่ยคือ slot machine
ตู้สล็อตอะ
ตู้สล็อตคือตัวที่กำไรที่สุด ถ้าคุณเข้าใจผิด โอ้โห โต๊ะนี้เล่นล้านหนึ่งโต๊ะนี้เล่นแสนหนึ่งบล็อกโป๊กเกอร์เล่นบาคาร่าจริง ๆ ไม่ใช่ คือตัวนั้นไม่ใช่ตัวกำไร ตัวกำไรจริง ๆ คือสล็อต ทีนี้ถ้าถามว่าสล็อตเนี่ยเข้ามาอยู่ในพนันออนไลน์ ก็แสดงว่าวินมอเตอร์ไซค์ก็เล่นได้ เด็กเล็กก็เล่นได้ ใครๆเล่นได้หมด เพราะสล็อตมันเป็นเกมที่สนุกและไม่ต้องใช้ฝีมืออะไร แค่ปั่นเอาปั่นเอาปั่นเอาอย่างเดียว ทีนี้เอาละกระบวนการการเล่นสล็อตหรือเกมตกปลาเกมสล็อตเป็นสิ่งที่ซัวเป็นคนคิด จริงๆผมเนี่ยชื่นชมเขานะ ผมชื่นชมเขาว่าเขาเป็นคนมีความสามารถ แต่เพียงแต่ความสามารถเขาเนี่ยกระทำในเวลาราชการ ซึ่งเขาเป็นตำรวจอยู่ มันเป็นไปไม่ได้ที่ก็จะขยายงานเครือข่ายเยอะอย่างนี้ โดยที่เขาใช้เวลานอกเวลา และที่สองมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในประเทศไทย ถ้าคนอย่างซัวไปอยู่ที่อเมริกา ผมก็คิดว่าซัวเนี่ยอาจจะเติบใหญ่เป็นประธานและเข้าในตลาดหลักทรัพย์ แต่เมื่อสังคมไทยเนี่ยกฎหมายไทยไม่ได้ยอมรับ และนายซัวเนี่ยเป็นตำรวจเสียเอง มันก็เลยทำให้เกิดภาพว่า เอ๊ะ มันเป็นตำรวจ แล้วมันเอาเวลาที่ไหนไปทำ และสิ่งที่ผมพูดเนี่ยตรงหมด และเวลาที่คุณมีบัญชีม้า คุณสุวรรณ ทุกคนต้องพึ่งบัญชีม้า แต่ซัวมันสามารถพัฒนาซอฟต์แวร์เขาเรียกซอฟต์แวร์หลังบ้าน ในการโอนย้ายเขาเรียก autopilot pilot นักขับเครื่องบินน่ะ autopilot transfer จากบัญชีนี้ไปบัญชีนี้ บัญชีนี้ไปบัญชีนู้น บัญชีนู้น บัญชีนี้ถอนปุ้ง มันสามารถพัฒนาได้ นี่คือความต้องเข้าใจของกระบวนการตำรวจ ว่าถ้าจะตามจับพวกนี้มันหนึ่งมันต้องไวสองจะไปให้เวลามัวแต่รวบรวมหลักฐานไม่ได้ อย่างหมา 9888 เนี่ยยายดิวเนี่ยพูดมาร่วมเดือน ผ่านมา3 อาทิตย์เพิ่งไปค้นออฟฟิศปะโถคุณล้อเล่นหรือเปล่า ไอ้พวกนี้3 นาทีก็ไม่เหลือแล้วมึง มันกดป้งป้งเหมือนคุณโอนเงินในมือถืออะป้ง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 หายหมดแล้ว ใช่ไหมล่ะครับ ว่ามันมีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่